ทบทวนโอวาทวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช2,566พระมหาธรรมกายเจดีย์ในวาระโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้หนึ่งปีที่ผ่านมานั้นเราอย่าลืมว่า ทุกลมหายใจของเรากำลังใช้บุญเก่าอยู่ดังนั้นปีใหม่นี้เราก็ต้องทำความดีให้ได้ทุกๆวันแล้วก็ทำให้มันยิ่งๆขึ้นไปกว่าเดิมด้วยการทำทานรักษาศีลและ,จะเจริญสมาธิภาวนา ให้ใช้วันเวลาให้คุ้มค่าเพราะเรามีเวลาอยู่อย่างจำกัดในโลกนี้เราต้องฉลาดในการชิงช่วงเอาเวลามาสร้างบุญสร้างบารมีทำให้ถูกวัตถุประสงค์ของชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์เพราะว่า การเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยากชีวิตในสังสารวัตรที่ผิดพลาดไปแล้วกว่าจะกลับขวนคืนมาเป็นมนุษย์อีกนั้นยากแล้วที่ยากหนักเข้าไปกว่านั้นอีกคือเกิดมาแล้วได้พบพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายม,กมีกุศลมีะศร,รัทธา ได้ยินได้ฟังได้ปฏิบัติธรรมกระทั่งได้เข้าถึงธรรมมันยากขึ้นไปตามลำดับแต่ตอนนี้เราเป็นผู้มีบุญเราจึงได้ในสิ่งที่ได้มาโดยยากเหล่านั้นเพราะฉะนั้นต้องรีบใช้เวลาก่อนที่ทุกอย่างจะกลายไปเป็นอดีต ที่แก้ไขไม่ได้ด้วยการทุ่มเทสร้างบุญสร้างบารมีให้เต็มที่ปีที่ผ่านมาเราได้มาสั่งสมบุญอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันส่งท้ายปีเก่าไม่เคยขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียวและวันต้อนรับปีใหม่ปีนี้นั้น เราได้เริ่มสั่งสมบุญตั้งแต่วันต้นปีนี่คือสัญญาณที่ดีว่าเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตสาธุในธุรกิจหน้าที่การงานสาธุและสิ่งที่พึงปราถนาสาธุปีนี้เราจะต้องทำให้ปลื้ม และให้ดียิ่งกว่าปีที่ผ่านมาสาธุพวกเราเป็นพันสวนกระแสสาธุเราต้องทำบุญสวนกระแสสาธุให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปและจงอย่าไปรอความพร้อมในทุกๆด้านเพราะความพร้อมที่เราต้องการนั้น หาได้ยากในโลกความพร้อมนั้นมันอยู่ที่เราพร้อมเท่านั้นถ้าเราพร้อมวันนี้วันนี้ก็พร้อมไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้ก็สายเกินไปจงพร้อมเดี๋ยวนี้นะเพื่อต้อนรับปีใหม่สาธจะได้เป็นปีที่ดีกว่า ดีที่สุดของเราสาธุที่ได้เกิดมาสร้างบาร,รมีในชาตินี้สาธุบัดนี้วันเวลาได้เวียนมาบรรจบครบรอบปีแล้วกําลังก้าวเข้าสู่สักราชใหม่ซึ่งเป็นสักราชแห่งความสว่างสวยขอเปิดสักราชใหม่ให้ปีนี้ เป็นปีแห่งการสร้างบุญสร้างบารมีให้ทุกคนสมความปรารถนาในทุกสิ่งและให้เป็นปีที่ดีที่สุดที่ทุกคนและชาวโลกทั้งหลายจะได้เข้าถึงพระธรรมกายาขออํานวยพรปีใหม่ให้ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์สมบัติภายนอกและมีอริยทรัพย์ภายในคิดหวังสิ่งใดก็ให้สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาให้ประสบความสำเร็จในทุกด้านให้หน้าที่การงานบรรลุเป้าหมาย ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยให้มีอายุไขยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆานให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขให้มีดวงปัญญาสว่างสวยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันนับตั้งแต่ วินาทีนี้เป็นต้นไปสาทุให้ทุกคนจงสมหวังดังใจทุกประการเทินสาธุ